สวัสดีครับ ผมณัฐพลนะครับ วันนี้จะมาขอแนะนำผลิตภัณฑ์ดีๆ จาก Phillip Life ครับ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ชื่อว่า Medical Fund ครับ หรือว่ากองทุนเพื่อสุขภาพครับสำหรับบุตรหลานของคุณพ่อคุณแม่ครับ เรามาดูในรายละเอียดกันนะครับ ทีนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่เนี่ยคงมีแผนในการออมเงินให้กับบุตรของท่านแล้วใช่ไหมครับ การออมเงินนะครับ ผลประโยชน์หลักๆเนี่ยคือได้จากดอกเบี้ย แต่จะดีกว่าไหมครับ นอกจากที่คุณได้ดอกเบี้ยแล้วเนี่ย คุณยังได้ประกันสุขภาพที่ฟรีตลอดชีพด้วยครับ โอ้พูดแล้วคงว้าวนะครับ นอกจากออมเงินได้ดอกเบี้ยนะครับ แถมยังได้ประกันสุขภาพที่ฟรีตลอดชีพด้วยนะครับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์นะครับของทาง Phillip Life เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ 2 ตัวอย่างครับ อย่างแรกนะครับ ในส่วนของประกันสุขภาพนะครับ อะไรบ้างที่ได้ฟรีนะครับ เรามาดูกันนะครับ ตัวอย่างแรกเนี่ยผมยกตัวอย่างของบุตรหลานของท่านที่อายุตั้งแต่0ถึง5ปีนะครับ สิ่งแรกเนี่ยที่ได้แน่นอนก็คือว่าค่าห้องค่าอาหารค่าพยาบาลประจำวันนะครับ วันละ 5,000 บาท คุณพ่อคุณแม่คิดว่าพอไหมครับ ยังมีมากกว่านี้อีกครับ ค่าห้องค่าอาหารค่าห้องผู้ป่วย ค่ารักษาพยาบาล ค่าธรรมเนียมในการผ่าตัดนะครับ ค่าวางยาสลบนะครับ ตั้งแต่ข้อ 2 ถึงข้อ 9 นะครับ รวมผลประโยชน์สูงสุดต่อการเข้ารักษาตัวในครั้งหนึ่งนะครับ อยู่ประมาณ 515,500 บาทครับ เรามาดูอีกครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับ ถ้าเป็นประกันสุขภาพของบริษัทอื่นๆนะครับ ในกรณีที่มีค่าใช้จ่ายมากกว่าวงเงินนะครับ ในกรณีถ้าเกิดมีค่าใช้จ่ายมากกว่าวงเงินนะครับ ในกรณีมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม 10,000 บาท ถ้าเป็นบริษัทอื่น คุณพ่อคุณแม่ต้องจ่ายเต็มจำนวนคือ 10,000 บาท ถูกต้องไหมครับ แต่ในกรณีของ Medical Fund ของเราครับ ถ้ามีค่าใช้จ่ายเกินออกมานะครับ ยกตัวอย่างเช่น 10,000 บาท Phillip Life หรือว่า Medical Fund ของเราเนี่ยยินดีรับผิดชอบในวงเงินถึง 90% ของในส่วนที่เกินออกมา ถ้ามีค่าใช้จ่ายเกิน 10,000 บาท Phillip Life ยินดีจ่ายให้ถึง 9,000 บาทครับ คุณพ่อคุณแม่รับผิดชอบเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นเองครับ ว้าวไหมครับ โอ้คงว้าวมากเลยนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับในส่วนที่วงเงินเนี่ยที่เกินออกมาเนี่ยในกรณีที่บุตรหลานของท่านเนี่ยอายุ0ถึง5ปีนะครับ นอกจากที่ได้ผลประโยชน์สูงสุดคือ 515,500 บาทแล้ว วงเงินที่เกินออกมานะครับ ทาง Phillip Life ยินดีรับผิดชอบนะครับ สูงถึง 150,000 บาทนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีค่าชดเชยรายวันนะครับ วันละ 1,000 บาทด้วย ในกรณีที่จะต้องอยู่เฝ้าไข้ของน้องๆนะครับ หรือว่าบุตรหลานของท่านนะครับ รวมผลประโยชน์ที่ได้รับนะครับ 730,000 บาท โอ้โห เยอะมากๆเลยนะครับ จริงๆแล้วนะครับประกันสุขภาพนะครับถ้าเปรียบเทียบกับเรื่องของประกันรถยนต์นะครับ มันเหมือนเป็นการจ่ายทิ้งเปล่าๆครับแต่ Medical Fund ของเราครับนะครับ นอกจากที่มีเงินออมแล้วเนี่ยประกันสุขภาพจ่ายแค่1ปีแรกเท่านั้นเองครับนอกนั้นให้ทาง Phillip Life ครับเป็นคนจ่ายให้เลยนะครับดังนั้นแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องรับผิดชอบเรื่องประกันสุขภาพของลูกๆที่จ่ายทิ้งทุกปีครับ นะครับ มาดูตัวอย่างที่2ครับอะไรบ้างที่ได้ฟรีเพราะว่าเมื่อสักครู่เนี่ยผมยกตัวอย่างของน้องๆที่อายุตั้งแต่0ถึง5ปี แต่ตอนนี้เนี่ยผมจะยกตัวอย่างของน้องๆที่อายุ6ปีขึ้นไปครับว่ามีอะไรบ้าง นะครับเมื่อบุตรหลานของท่านอายุ6ปีขึ้นไปครับ สิ่งที่ได้เพิ่มมาครับจากค่าห้อง 5,000 บาท เพิ่มเป็น 8,000 บาทครับ คิดว่าพอไหมฮะ น่าสนใจนะครับตรงนี้ ส่วนในส่วนของค่าห้องผู้ป่วยค่ารักษาพยาบาลค่าธรรมเนียมในการผ่าตัดค่าผ่าตัดค่าวางยาสลบยังได้เหมือนเดิมครับแต่ที่สำคัญครับได้สูงขึ้นครับ สูงขึ้นคือเมื่อสักครู่คือ 515,500 ตอนนี้เพิ่มเป็น 764,800 บาทครับ โอ้เพิ่มมากขึ้นนะครับแบ่งเบาภาระคุณพ่อคุณแม่ได้เต็มที่เลยครับ ยิ่งไปกว่านั้นครับในวงเงินที่รับผิดชอบในส่วนที่เกินมา0 ถึง 5 ขวบนะครับเรามีวงเงินรับผิดชอบคือสูงสุดคือ 150,000 บาทแต่เมื่อน้อง6ปีขึ้นไปปุ๊บครับ เพิ่มจาก 150,000 บาทเป็น 300,000 บาทครับ โอ้โห พูดแล้วนะครับอยากทำเลยนะครับใครที่มีบุตรมีหลานนะครับผมอยากแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวนี้มากๆนะครับค่าชดเชยรายวันยังได้อยู่เหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตครับ เมื่อรวมตัว ของผลประโยชน์นะครับไม่ว่าจะเป็นการคุ้มครองนะครับหรือว่าตัวของผลประโยชน์ในการรักษานะครับสูงสุด 764,800 นะครับแล้วก็ยังมีวงเงินนะครับในส่วนที่ทาง Phillip Life รับผิดชอบนะครับในส่วนที่ค่าใช้จ่ายเกินนะครับ ในส่วนนี้เนี่ยวงเงินก็เพิ่มมาอีก 300,000 นะครับรวมแล้วเนี่ยผลประโยชน์สูงสุดเนี่ยรวมแล้วล้านกว่าบาท นะครับ โอ้โห มากๆเลยนะครับอันนี้น่าสนใจจริงๆ ทีนี้ครับมาดูกันครับว่า ถ้าในกรณีที่เราทำประกันชีวิตอย่างเดียวของบริษัทอื่นๆนะครับเรามีตารางให้ดูครับว่าในกรณีที่ คุณพ่อแม่ทำประกันชีวิตนะครับการทำประกันชีวิตไปหรือว่าประกันสุขภาพไปเนี่ย ถ้าเป็นบริษัทอื่นเราเปรียบเทียบเหมือนการทำประกันรถยนต์ นะครับการทำประกันรถยนต์คือเป็นการจ่ายทิ้งทุกๆปี
10% แต่ไม่300,000
นะครับไม่ว่า ในกรณีที่รถยนต์นั้นจะมีการชนหรือเปล่าเคลมหรือเปล่าหรือไม่ได้เคลมเราขับดีขนาดไหนก็แล้วแต่ยังไงก็คือเป็นการจ่ายทิ้ง อันนี้ตัวเลขเนี่ยเอาตารางมาให้ดูครับว่าถ้าในกรณีที่เกิดเราทำประกันสุขภาพแล้วเราจ่ายไปทุกๆปีเนี่ย นะครับถ้าเป็นตัวเลขออกมาเนี่ย20 ปีก็ดี40 ปีก็ดี60 ปีก็ดี80 ปีก็ดีเนี่ยเราต้องจ่ายเงินเป็นเงินก้อนประมาณเท่าไหร่ครับ นะครับ ดูนะครับ20 ปีครับนะครับเราใช้เราต้องจ่ายเบี้ยประกันสุขภาพที่จ่ายทิ้งเปล่าๆไปนะครับ ถ้า20 ปีเนี่ยจ่ายเป็นจำนวนเงิน 363,010 บาทครับ รวมเป็นตัวเลขว้าวไหมฮะ นี่รถ1คันนะฮะเราต้องจ่ายไปจ่ายแบบทิ้งด้วย ตกใจมากเลยถ้า40 ปีนะครับ40 ปีเนี่ยเราก็ต้องจ่ายรวมไปประมาณ 635,840 บาทเลยครับ โอ้โห ถ้าเป็นบ้านดีๆนี่คือ1หลังเลยนะครับ บ้านสวยเป็นทาวน์เฮาส์นะครับ1หลังที่เราต้องจ่าย ไปฟรีๆเลย และถ้าเกิด60 ปีล่ะเราต้องจ่ายเป็นเบี้ยประกันที่แบบเสียเปล่าเนี่ยเป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ แล้วถ้าเกิด80 ปีล่ะนะครับเป็นเท่าไหร่ ถ้าจ่าย60 ปีนะครับเราจ่ายเบี้ยประกันทิ้งไปเนี่ย 1,010,440 บาทแต่ถ้าเกิด85 ปีขึ้นไปนี่85 ปีนะครับเราต้องจ่ายคือ 2,951,350 บาท แต่ขอกระซิบนิดนึงนะครับในตัวเบี้ยประกันนี้ นี่คือในเพศชายนะครับ นี่คือในเพศชายนะครับ 2,900,000 นะครับที่เราต้องเสียไป นะครับ แต่จะดีกว่าไหมครับสิ่งพวกนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องจ่ายเลยในกรณีที่สมัคร ตัวของ Medical Fund เข้ามา กองทุนสุขภาพสำหรับบุตรหลานของท่านนะครับค่าประกันพวกนี้ ให้ Phillip Life เป็นคนดูแลครับ นะครับ อีกอย่างหนึ่งครับที่จะอยากจะแนะนำคุณพ่อคุณแม่ก็คือว่า ในกรณีที่เป็นเงินออมนะครับในกรณีที่เงินออมนะครับ เราออมเงินเนี่ย ดูซิว่า โดยปกติบริษัทอื่นๆนะครับในการออมก็จะมีนัยยะอะไรต่างๆแต่ใน Medical Fund เรามาดูกันว่าถ้าเกิดเราออมเงินไว้เนี่ยเงินที่เราออมไว้เนี่ยมันลดมันยุบไปไหม นะครับมันหายไปหรือเปล่ายังได้ก้อนเท่าเดิมไหมที่เราออมไว้ทุกปีทุกปีนะครับยังออมเรายังเก็บเงินไว้ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่าเรามาดูกันครับในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่นะครับ สมัคร Medical Fund ให้กับบุตรหลานของท่านนะครับ ฝากเงินนะครับเดือนละแค่ 10,000 บาทเท่านั้นนะครับ1ปีคือ 120,000 นะครับถ้า 120,000 คูณ 15นะครับก็คือเป็น 1,800,000 บาท นะครับ คุณพ่อคุณแม่จ่ายนะครับ ในส่วนของประกันสุขภาพเพียงแค่ 1 ปีแรกเท่านั้นครับ คือ 24,100 บาทครับ พูดง่ายๆครับ ในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่สมัคร Medical Fund ให้กับบุตรหลานของท่านเข้ามานะครับ จ่ายนะครับเพียงแค่ 120,000 บวกกับประกันสุขภาพ 1 ปีแรกเท่านั้นอีก 24,100 ครับ รวมเป็น 144,100 บาทนะครับ เท่านั้นเองครับ นอกนั้นในส่วนของทาง Phillip Life ครับเป็นคนจ่ายตัวของเบี้ยประกันสุขภาพให้กับคุณพ่อคุณแม่นะครับ ทีนี้ครับผมจะเอาตารางมาให้ชมกันนะครับว่าเงินที่คุณพ่อแม่ออมไว้กับบุตรหลานของท่านเนี่ยครับยังอยู่เต็มเม็ดเต็มหน่วยไหมแล้วมีผลประโยชน์อะไรที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกนอกจากประกันสุขภาพที่ได้มาอยู่แล้วครับนะครับ ผมจะยกเคสคือในกรณีที่คุณพ่อคุณแม่อยากนะครับเมื่อสมัคร Medical Fund มาแล้ว แล้วสามารถจะหยุดรับสวัสดิการในการค่ารักษาพยาบาล สามารถหยุดได้ไหมครับ สามารถหยุดได้ครับนะครับ แล้วเงินตรงนี้เนี่ยยังอยู่ครบไหมเงินออมยังอยู่ครบหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ในกรณีนะครับที่คุณพ่อคุณแม่นะครับ สมัคร Medical Fund ให้กับบุตรหลานของท่านเข้ามาครับ 20 ปีคุณพ่อคุณแม่อยากจะหยุดการรับสวัสดิการรักษาสุขภาพนะครับ หยุดได้ไหมหยุดได้ครับนะครับ แต่ในระหว่าง 20 ปีนี้มีอะไรที่ได้รับมาแล้วบ้าง อย่างแรกครับที่ได้รับก็คือกระแสเงินสดครับ ระหว่างปีที่คุณพ่อคุณแม่ได้มาครับนะครับอย่างที่สองเมื่อหยุดแล้วครับ ได้เงินก้อนครับ 20 ปีได้เงินก้อนเท่าไหร่ครับ 1,301,068 บาทครับ ตัวเลขตัวนี้ยังไม่รวมเบี้ยประกันสุขภาพที่ Medical Fund จ่ายมาให้แล้วถึงตอนอายุ 20 ด้วยนะครับ ทีนี้มาดูครับเหมือนกันว่าถ้าเกิดน้องๆอายุ 40 ปีล่ะนะครับ อายุ 40 เมื่อถึงสัญญาอายุ 40 สามารถหยุดได้ไหมหยุดได้ครับนะครับ หยุดรับได้เหมือนกันนะครับ รับเงินก้อนไปครับ 1,855,752 บาทครับ มาดูกันนะครับว่าในกรณีที่เกิดเราหยุดนะครับ หยุดรับนะครับ หยุดรับสวัสดิการรักษาพยาบาลนะครับ เมื่ออายุ 40 นะครับ อย่างแรกเรามีได้รับอะไรมาบ้าง แล้วเงินยังอยู่ครบไหมนะครับ ระหว่างทางนะครับ เมื่ออายุ 40 เราหยุดรับนะครับ อย่างแรกที่คุณพ่อคุณแม่ได้รับระหว่างทางกระแสเงินสดที่ได้รับระหว่างทางมาแล้วคือ 385,050 บาทครับ บวกกับเงินก้อนนะครับ เมื่อ 40 ปีนะครับ จะได้เงินก้อนอยู่ 1,855,500 1,855,752 บาทนะครับ รวมรับเงินเนี่ย 2,240,802 บาทครับ อันนี้ยังไม่รวมประกันสุขภาพที่ Medical Fund จ่ายมาให้ถึงตอนอายุ 40 ด้วยนะครับ เรามาดูอีกครับว่าตัวอย่างที่ผมจะให้ดูเนี่ยดูว่าถ้าเกิดหยุดรับ เมื่ออายุ 40 ล่ะ เอ้ย 60 ล่ะ เป็นยังไงจะได้เงินก้อนอยู่ประมาณเท่าไหร่ นะครับ หยุดรับสวัสดิการเมื่ออายุ 60 ครับ ได้รับเงินก้อน 3,085,358 บาท โอ้โห เรา มีการวางแผนอนาคตให้กับบุตรหลานของท่านได้เงินก้อนนะครับ เมื่ออายุ 60 นะครับ เนาะ ยิ่งไปกว่านั้นครับ กระแสเงินสดที่รับระหว่างปีระหว่างทางมาแล้วเนี่ย เป็นตัวเงินคือ 520,896 บาท รวมกับเงินก้อนที่ได้รับมานะครับ 3,085,358 บาท รวมรับเงินนะครับ เงินสดนะครับ 3,660,253 บาทครับ โหอายุ 60 มีเงินก้อน นะครับอยู่ 3,085,358 บาท นะนี่ยังไม่รวมผลประโยชน์จากกับประกันสุขภาพที่ทาง Medical Fund นะครับ เป็นคนจ่ายให้นะครับ จนถึงอายุ 60 อีกนะครับ เป็นตัวเงินประมาณเท่าไหร่ครับ ว่าเมื่อสักครู่นี้ผมให้ดูตัวอย่างแล้วว่าอายุ 85 เนี่ย ถ้าเป็นเพศชายเนี่ยครับ ต้องจ่ายเงินค่าเบี้ยประกันสุขภาพคือ2,900,000กว่าบาทเลยนะครับ โอ้โห ทีนี้ครับมาดูกันเหมือนกันครับว่าในกรณีที่เราหยุดรับสวัสดิการ รักษาพยาบาลถึงอายุ 85 นะครับ จะได้เป็นเงินจำนวนเท่าไหร่ฮะ ตื่นเต้นนะครับ ตัวเลขออกมาแล้ว น่าตื่นเต้นมากๆนะครับสำหรับผลิตภัณฑ์ดีๆของ Medical Fund ของ Philip Life ครับ อายุ 85 ครับ เงินก้อนที่ได้รับมาคือ 2,253,899 บาท นะครับ กระแสเงินสดระหว่างทางที่ได้รับมาแล้วครับ นะครับ คือ 3,170,377 บาทนะครับ นี่ครับ ตัวเลขที่รับมาแล้วนะครับ ตรงนี้ นะครับ รวมเงินก้อนที่หยุดรับสวัสดิการนะครับ เมื่ออายุ 85 นี่ครับ ดูสีเขียวชัดๆเลยครับ รวมนะครับ รับเงินคือ 5,371,276 บาท นะครับ โอ้โห ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดีมากๆนะครับ ตัวของ Medical Fund ในส่วนที่ผมบอกเป็นตัวเลขเนี่ย 5,371,276 บาท ยังไม่รวมผลประโยชน์สุขภาพที่ได้รับถึงอายุ 85 ปี ที่ทาง Medical Fund เป็นคนจ่ายให้ หรือว่าทาง Philip Life เป็นคนจ่ายให้ แต่ถ้าเกิดเป็นเพศหญิงครับ ประกันสุขภาพที่ต้องจ่ายทิ้งไปเนี่ย 4 ล้าน ยอดสูงกว่าเพศชายนะครับ เพราะความเสี่ยงมากกว่าครับ นะครับ ทีนี้ครับผมมาจะสรุปให้ฟังนะครับว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ตอบโจทย์สำหรับคุณพ่อคุณแม่ นะครับ ที่ต้องการออมเงินให้กับบุตรหลานของท่าน นอกจากที่มีเงินออมได้รับผลประโยชน์จากดอกเบี้ยแล้วยังมีประกันสุขภาพที่ฟรีตลอดชีพให้อีกนะครับ ตัวอย่างแรกที่ผมบอกว่าอายุของน้อง 0-5 ขวบนะครับ ผลประโยชน์ที่ได้รับไม่ว่าจะเป็นค่าห้องนะครับ มูลค่า 5,000 บาทนะครับ แล้วก็มี วงเงินนะครับที่คุ้มครองนะครับ ผลประโยชน์ตั้งแต่ 515,500 บาท นะครับ บวกกับ ค่าใช้จ่ายส่วนเกินอีก 150,000 บาท นะครับ นั่นก็ประมาณ 660,000 บาทนะครับ ไม่ได้ประมาณนะครับ เบิกสูงสุดต่อครั้งต่อโรคคือ 660,000 บาทเลยนะครับ เงินชดเชยรายวันก็ยังได้เหมือนเดิมนะครับ ในส่วนถ้าเกิดในกรณีที่น้องอายุ 6 ปีขึ้นไปนะครับ จากค่าห้อง 5,000 เป็น 8,000 เพิ่มขึ้นมาแล้วครับ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ ค่าใช้จ่ายส่วนเกินนะครับ จาก 515,000 เป็น 300,000 เอ้ย 150,000 บาทนะครับ เป็น 300,000 บาทครับ เพิ่มขึ้นมาเห็นๆเลยครับ รวมแล้วเนี่ยเบิกสูงสุดต่อครั้งต่อโรคนี่คือถึง 1 ล้านบาท นะครับ ชดเชยกรณีนอนโรงพยาบาลก็ยังได้รับเหมือนเดิมครับ 1,000 บาทครับ นะครับ สรุปเลยครับว่า ในตัวของ Medical Fund นะครับออมเงินนะครับ เราได้ ประกันสุขภาพที่ฟรีตลอดชีพไปแล้วนะครับ เงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราเก็บไว้นะครับ ในตัวของโปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมคือเราส่งเพียงแค่ 15 ปี นะครับ 15 ปีก็หยุด แล้วก็ให้ตัวเงินของเราทำงานของเราไป นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยตัวเงินของ 1,800,000 บาท พูดง่ายๆครับ เมื่อคุณพ่อคุณแม่วางแผนณตอนนี้ เมื่อน้องอายุ 15 หรือประมาณ 16 หรือประมาณอยู่เรียนอยู่ชั้นม.3 ครับ น้องจะมีเงินเก็บอยู่ 1,800,000 บาทแล้วครับ โอ้นี่เป็นการวางแผนอนาคตที่ดีมากๆเลยนะครับ และที่สำคัญครับ จ่ายเบี้ยประกันสุขภาพเพียงแค่ 1 ปีแรกเท่านั้น 24,100 บาทครับ สไลด์สุดท้ายที่ผมจะให้ดูครับนั่นคือเป็นการ วิวัฒนาการ นะครับของการใช้ชีวิต อันเปรียบเทียบเลยเหมือนกับผมเองนะเปรียบเทียบกับผมเองเลยง่ายๆครับที่ผ่านมาเนี่ย เราเองมองว่าเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตอย่างแรกคือเราทำงานอย่างเดียวครับ เราไม่ได้มองเห็นถึงอนาคตเราไม่ ได้มีการวางแผนอนาคตเรื่องของประกันสุขภาพหรือว่าเงินออมอะไรเพราะว่าเราเริ่มทำงานแล้วเราเริ่มศึกษาที่ผ่านมาคือทำงานหาเงินเข้ามาเยอะแบบเต็มที่ ทำงานหามรุ่งหามค่ำหาเงินเข้ากระเป๋าอย่างเต็มที่ นะครับเสร็จแล้วยังไงครับบั้นปลายของชีวิตต้องไปใช้ เอาเงินที่เราหามาได้ครับไปจ่ายที่โรงพยาบาล เงินที่เราหามาได้ครับ ต้องไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลในบั้นปลายของชีวิต นะครับ เงินที่เก็บมามันก็ลดออกไปมันก็ลดลงมาเรื่อยๆเราคาดว่าเราเก็บกระแสเงินสดไว้เราเก็บเงินไว้ พอสมควรแต่สุดท้ายเงินที่เราเก็บไว้ครับต้องมาจ่ายในการรักษาพยาบาล ของตัวเราเองครับ เริ่มวิวัฒนาการขึ้นมาดีหน่อยครับ เริ่มมองว่า ที่ผ่านมา เมื่อมีประกันเข้ามาแล้วไม่ว่าที่โน่นที่นั่นที่นี่มาเสนอนะเราก็เลยเริ่มมองเห็น ก็ ทำประกันสุขภาพแบบจ่ายทิ้งครับ จ่ายทุกปีอย่างผมเองเนี่ยผมจ่ายทิ้งปีละ 40,000 ครับที่ผ่านมา ไม่เคยครับไม่เคยเคลมไม่เคยเข้าโรงพยาบาลเพราะไม่อยากเข้าแต่จ่ายทิ้งอย่างเดียวเลยครับปีละ 40,000 นะครับก็ทำมาประมาณ10 ปีแล้ว นะครับอย่างเงี้ยครับ นะครับก็ สุดท้ายยังไงครับถ้าเกิดเราวางแผนไม่ดี นะครับหรือว่ามองดูว่าไอ้เงินที่มันจ่ายทิ้งไปสุดท้าย เราจ่ายทิ้งไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้มีเงินออมอะไรไม่ได้เก็บเงินอะไร นะครับจ่ายทิ้งไป เคลมได้ถูกต้องครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเราเองเมื่อรักษาตัวหายแล้วเราก็ต้องใช้เงินเหมือนเดิมแต่เงินนั้นมันยุบไปแล้ว นะครับแต่ตอนนี้ครับ เรามี Medical Fund ออกมา กองทุนสุขภาพสำหรับบุตรหลานของท่าน ถ้าเกิดท่านอยาก นะครับต้องการวางแผนอนาคตให้กับบุตรหลานของท่าน ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับตอบโจทย์ ผมขอแนะนำครับว่า Medical Fund หรือว่ากองทุนสุขภาพสำหรับ
อะไร
จบแล้วเนาะ ปิดเลยครับ เดี๋ยวนะครับ ย้อนไปหน่อยนึงเดี๋ยวค่อยไปตัดเอาแล้วกันนะพี่
ค่ะ
จริงๆมันต้องสรุปว่าสุดท้ายนี้ผมฝากตัวผลิตภัณฑ์ของ Medical Fund หรือว่ากองทุนสุขภาพของ Philips Life ให้กับคุณพ่อคุณแม่เพื่อพิจารณาครับยังไงก็แล้วแต่ครับติดต่อผมได้ตาม Line Account แล้วก็
ยาวกว่านี้หน่อยไม่ได้ จอตัด
เบอร์ติดต่อตามนี้เลยครับ ขอบคุณครับ อาจจะไวไปหน่อยนะ
เป็นไงบ้างคะฟังแล้วเป็นไงบ้าง
ดีค่ะซื้อค่ะ
เป็นไงบ้างเดี๋ยวซื้อ
ซื้อนะ
<laughs>